เคล็ดลับผิวสวยที่ใครๆเห็นก็ต้องทัก นั่นก็คือเซตนี้เลยค่ะ PLEArN เครื่องสำอางสมุนไพร เป็นเซตที่ช่วยดูแลในเรื่องผิวโดยเฉพาะ ใครที่เคยมีปัญหาเซตนี้เอาอยู่ค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ กับโลชั่นบำรุงผิวน้ำมันมะพร้าว เพิ่มสารสกัดทับทิมสำหรับสาวๆที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใส ไร้รอยด่างดำ ช่วยให้ผิวคุณดูอ่อนเยาว์ขึ้นได้ ด้วยสารสกัดจากทับทิมที่อุดมไปด้วยวิตามินและ antioxidant ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ริ้วรอย และให้ผิวชุ่มชื่นยาวนานค่ะ โลชั่นบำรุงผิวน้ำมันมะพร้าวเพิ่มสารสกัดใบบัวบก เหมาะกับสาวๆที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายหรือผิวเป็นสิว ต้องลองนะคะ สารสกัดจากใบบัวบก ช่วยลดการอักเสบของผิว ลดรอยแดง รอยดำ ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นค่ะ ผิวของคุณจะกลับมาเรียบเนียนสุขภาพดี โลชั่นบำรุงผิวน้ำมันมะพร้าวเพิ่มสารสกัดว่านหางจระเข้สำหรับผิวที่แห้งกร้านขาดน้ำช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวอิ่มน้ำดูสุขภาพดี และยังช่วยลดการระคายเคืองจากแสงแดดอีกด้วยค่ะ เจลทาผิวว่านหางจระเข้หลังจากโดนแดดมาทั้งวันจะช่วยปลอบประโลมผิว ลดอาการแสบร้อน และช่วยให้ผิวเย็นสบายค่ะ เนื้อเจลบางเบาซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ และ body butter ครีมน้ำมันมะพร้าวเหมาะสำหรับผิวแห้งมาก หรือผิวที่ต้องการบำรุงผิวเป็นพิเศษค่ะ เนื้อครีมเข้มข้นช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างยาวนาน เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งลอกเป็นขุย หรือคนที่มีปัญหาผิวแตกลายค่ะ เพียงใช้ทุกวันหลังอาบน้ำเสร็จก็จะทำให้มีผิวสวยเนียนนุ่มแล้วค่ะ ที่สำคัญทุกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของ PLEArN ผลิตจากธรรมชาติซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะอ่อนโยนต่อผิว ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิว ดูแลผิวตรงจุด ช่วยบำรุงผิวให้สุขภาพดี ดูอ่อนเยาว์เปล่งปลั่ง อยากผิวสวยลองเลยค่ะ